สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับครูอ้อยแล้วก็คุณครูเมย์ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เด็กๆทำวิธี บวกเลขไปแล้วใช่ไหมคะคล่องหรือยังคะฝึกฝนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อยและคุณครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้กับการลบเลขนะคะ ลบเลขสองหลัก เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีฟ้าที่คุณครูแจกให้นะคะ เปิดไปที่แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบหมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบหมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบหมาป่าเอาไปอีกสามเลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหายเลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบ เนาะ
ก่อนจะไปลบเลขกันนั้น เรามารู้จักการลบเลขกันก่อนนะคะเด็กๆ ความหมายของการลบเลขก็คือ การนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งจำนวนที่เหลือเรียกว่าผลลัพธ์ค่ะ และเราจะใช้สัญลักษณ์ลบแบบนี้ค่ะเด็กๆ เราไปเริ่มทำการลบเลขข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง โจทย์ของเด็กๆคือ สามสิบสาม ลบ สิบสาม ใช่ไหมคะ คราวที่แล้วคุณครูเคยสอนเด็กๆไปแล้ว วิธีการลบเลขสองหลักแนวตั้งนั้น เราจะต้องดูจากตรงไหนกันก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง โดยหลักหน่วยก็จะอยู่แนวตั้งด้านขวามือของเราใช่ไหมคะ แล้วหลักหน่วยแนวตั้งมีตัวเลขอะไรบ้างนะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หลักหน่วยของเรามีเลขสามกับเลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้น สามลบสามจะเหลือเท่าไหร่คะ ให้เด็กๆดูตัวเลขที่อยู่ด้านบนก่อนนะ และตัวเลขที่อยู่ด้านบนก็คือเลขสามใช่ไหมคะ ให้เด็กๆชูนิ้วของตนเองขึ้นมาสามนิ้วเลย หลังจากนั้นให้เด็กๆดูตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลขสามเหมือนกับด้านบนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาเริ่มลบกันเลยค่ะ สามลบสาม ชูขึ้นมาสามนิ้วค่ะ หักออกสามนะ หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่กี่นิ้วคะเด็กๆ ไม่เหลือสักนิ้วเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สามลบสาม เหลือศูนย์นั่นเอง หรืออีกวิธีหนึ่ง ให้เด็กๆสังเกตง่ายๆเลย ถ้าไปเจอโจทย์ที่มีตัวเลขเหมือนกัน เมื่อนำมาลบกันจะเหลือศูนย์ทันทีค่ะ ก็เหมือนกับเด็กๆมีเงินอยู่สามบาท ถ้าซื้อขนมไปสามบาท เด็กๆก็จะเหลือเงินอยู่ศูนย์บาททันทีใช่ไหมคะ เมื่อเราลบเลขหลักหน่วยได้แล้ว เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ คำตอบของเขาคือศูนย์ใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนเลขศูนย์ให้ตรงกับหลักหน่วยนะ ต่อไปเราจะมาทำการลบหลักไหนต่อคะ ใช่แล้วค่ะ หลักสิบนั่นเอง หลักสิบอะไรลบอะไรนะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สามลบหนึ่งนั่นเอง เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆสังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านบนก่อน นั่นก็คือ เลขสาม ชูนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ สามนิ้ว ชูค้างไว้นะเด็กๆ ต่อไปสังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านล่างกันค่ะ เลขอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขหนึ่งนั่นเอง นำมาลบกันเลยค่ะ สามลบหนึ่ง สามหักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สามหักออกหนึ่งเหลืออยู่สอง เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนเลขสองให้ตรงกับหลักสิบนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง สามสิบสาม ลบสิบสาม คำตอบของเขาก็คือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้แล้ว ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ยังไงบ้างคะ ข้อหนึ่ง เด็กๆลบเลขได้ไหมคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆฝึกทำอีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือข้อสอง เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ สี่สิบห้า ลบ สิบสอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ สี่สิบห้า ลบ สิบสอง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำยังไงก่อนเอ่ย เด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะลบเราดูที่หลักอะไรคะ หลักหน่วยถูกต้องแล้วค่ะ หลักหน่วยเด็กๆดูสิคะ หลักหน่วยมีเลขอะไรคะ เลขห้า แล้วก็เลขสอง เพราะฉะนั้น ห้า ลบ สอง เด็กๆชูมือขึ้นมา ห้า นิ้วค่ะ ห้า นิ้ว เด็กๆหักออก สอง นิ้วนะคะ หนึ่ง สอง แล้วนิ้วที่เหลือของเด็กๆเหลือเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องแล้วค่ะ สาม นิ้ว ห้า ลบ สอง เท่ากับ สาม ใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปเราดูที่หลักอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราดูที่หลักสิบค่ะ หลักสิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ เลขสี่กับเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้น สี่ ลบ หนึ่ง เด็กๆชูมือขึ้นมา สี่ นิ้วเลยค่ะ เราหักออกกี่นิ้วคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หักออก หนึ่ง นิ้ว สี่ หักออกไป หนึ่ง นิ้ว เด็กๆดูสิคะ นิ้วที่เหลือของเด็กๆเหลือกี่นิ้วคะ หนึ่ง สอง สาม สาม นิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ สี่สิบห้า ลบ สิบสอง เหลือ สามสิบสาม ถูกต้องไหมคะ เด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูพาเด็กๆทำสองข้อแล้วใช่ไหมคะ ที่เหลืออีกสี่ข้อให้เด็กๆฝึกหัดลบด้วยตัวเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเก่งกันทั้งนั้นเลย ลองทำดูนะคะ เราจะได้ไปปหนึ่งพร้อมกันทุกคนเลยค่ะ
เด็กๆ การลบเลขแนวตั้งสองหลักไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้ฝึกทำแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพที่เด็กๆทำแล้วนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์และคุณครูอ้อย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย